คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่อง จันจิราพารวยเนาะค่ะ มื้อวันอาทิตย์เนาะค่ะ ก็ฝันดีเนาะค่ะ ฝันจนเมื่อย ฝันคักฝันแน่ ฝันเรื่องนี้ ฮู้เมื่อมาเมื่อยเบิดคืนเนาะค่ะ ตื่นเช้ามาก็ยังเมื่อยอยู่เนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางความฝันเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นตำลาวเนาะค่ะเนาะ บอกแนวทางตำลาว เอา FC เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางใหม่ๆ จากทางช่องจันจิราพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ที่กดใจ กดแชร์ กดไลค์ ก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อวันอาทิตย์นั้นฝันดีเนาะค่ะ ฝันว่าเข้าทรงผีว่าซั่น เข้าทรงผี พี่น้องก็ฟังความฝันแล้วก็ลองตีความฝันเบิ่งเนาะค่ะ เป็นจั่งใด เป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ คือจั่งเห็นอันคนที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ คือตายไปแล้ว หลายปีแล้ว เพิ่นมาเข้าฝัน เพิ่นมาบอกว่า คือจั่งนั่งจุ่มกันเนาะค่ะ นั่งเข้าทรง เพิ่นว่าให้จันจิราทรงนะ บัดนี้พ่อใหญ่อันนั้นเพิ่นเป็นจ้ำบ้าน เพิ่นเป็นจ้ำบ้านที่เพิ่นเสียชีวิตไปหลายปีแล้วก็บ่ได้ฝันเห็นเพิ่นแล้ว มีคนเสียชีวิตในความฝันที่ว่าเพิ่นมาเข้าฝันน่ะมีสองคนเนาะค่ะ อีกผู้หนึ่งเป็นจ้ำบ้าน อีกผู้หนึ่งก็เป็นญาติพี่น้องกันเนาะค่ะ เพิ่นมาเข้าฝัน เพิ่นบอกว่า คือจั่งอันมีลูกศิษย์ลูกหานี่หลายหลาย เต็มห้อง เต็มห้องพระเนาะ เต็มห้องนั่งอยู่เต็มอยู่ บัดนี้สิมาให้จันจิรานี่ทรงว่าซั่น เพิ่นก็คือจั่งอันคนที่ตายไปแล้วสองคนน่ะ เพิ่นเป็นผี เพิ่นมาเข้าทรง เข้าทรงแล้วก็พวกลูกศิษย์ลูกหานี่ก็ถาม ถามที่สิ่งที่เพิ่นอยากรู้เนาะ จันจิราน่ะคือจั่งคือเอาขังเข้าไปอยู่ในห้องมืดๆ ห้องแคบๆ คือจั่งเพิ่นมาเข้าทรงแล้ว แต่ว่าดวงจิตดวงวิญญาณเฮาเนี่ย คือจั่งเอาไป ออกไปจากโตเฮา เอาไปอีกห้องห้องหนึ่ง เป็นห้องว่างเปล่า บัดนี้เพิ่นก็ถามเข้าทรงไปหั่นละ ในความฝันน่ะ บ่อยากเข้าทรง ในความฝันน่ะเมื่อยว่าซั่น แต่ว่าอันลูกศิษย์ลูกหาเต็มห้องนะ เพิ่นน่ะอยากให้เข้า อยากให้เข้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ตบมือจั่งซี้ว่า อยากให้เข้า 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 เพิ่นว่า ตบมือดีใจ ได้ถามคำถามสิ่งที่เจ้าของอยากรู้เนาะค่ะ บัดนี้ จนว่าค่อนสิแจ้ง จนแจ้งแล้วก็ว่าได้เนาะ ได้ยินเสียงลูกสาวมาปลุกนะคะ บัดนี้ก็เลยฮู้เมือ ฮู้เมือค่ะ บ่ซั้นนี่เมื่อย ฮู้เมือมายังเมื่อยอยู่เนาะค่ะ ว่ามื้อคืนนี่ฝันว่าเข้าทรงผี อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝัน พี่น้องลองพิจารณาเบิ่ง มักนำจั่งค่อยตามเนาะค่ะ พี่น้อง งวดหว่างหั้นนี่ก็คลาดเคลื่อนไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะ คือผิดแต้มหนึ่งเนาะ มันออก 15 มันออก 15 แต่ว่าแนวทางจันจิรานี่บอกไป 16 เนาะค่ะ แล้วบัดนี้รัฐบาลไทยบอก 37 ออก 38 เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือว่ามื้อคืนนี่ฝันดีคักเติบอยู่เนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นให้โตดีมาพร้อมว่าซั่น ในความฝันน่ะ เพิ่นบอกพร้อมเด้ว่าโตใด เพิ่นให้มาสามโต สำหรับแนวทางความฝันมื้อคืนเนาะค่ะ เอาพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งนะคะ อันนี้ก็สิมีเลขเกี่ยวกับโตเพิ่นเนาะ โตผู้ที่เพิ่นมาเข้าทรงเฮาเนาะค่ะ สิเป็นเลขอายุเพิ่นนำ แล้วก็เพิ่นมาเขียนให้นำเนาะค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับผู้ชาย ฝันเห็นผู้ชาย ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงจั่งซี้เนาะ ผู้ชายก็ตีเป็น 5 เป็น 4 ผู้หญิงก็ตีเป็น 4 ผู้ชายตีเป็น 5 เนาะค่ะ อันนี้เป็นจั่งใด เป็นลัทธิ เป็นแนวทางของจันจิราเนาะค่ะเนาะ ที่ตีแบบนี้เนาะค่ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มักนำจั่งค่อยตามเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางเนาะ ฝันว่าเข้าทรงผี เข้าทรงผีอยู่เบิดคืน เมื่อยเบิดคืน ฮู้เมือมาก็ยังเมื่อยอยู่ แนวอัน คันเข้าทรงอีหลีนี่ก็เมื่อยเด้ บัดนี้ ในความฝันนี่ก็รู้สึกคือจั่งมันเป็นความจริง คือจั่งบ่แม่นฝัน คือจั่งเป็นความจริงเลยเนาะค่ะ คือจั่งมันเกิดเหตุการณ์จริงๆ เนาะค่ะ แคปไว้จดไว้เด้อพี่น้อง เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะ คือจั่งเป็นความจริง เพราะว่าฮู้เมื่อขึ้นมาก็ยังเมื่อย เมื่อยคือจั่งมันสิเกิดเหตุการณ์อีหลีนี่นะ ค่ะ แคปไว้จดไว้เนาะค่ะเนาะ ตำลาวมื้อนี้ แต่ว่านี่คือจันจิรากะตัดให้แล้วเนาะค่ะ อันนี้สามตัวนะคะ สามตัวนี่ก็ตัดให้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นสามตัว แต่ว่าจับคู่ให้ อันนี้ก็เป็นเลขความฝันเนาะค่ะเนาะ ตีเกี่ยวกับตัวเพิ่นนั่นล่ะ พี่น้องเลือกเอาตัวเน้นก็ได้เนาะค่ะ มักตัวใดก็จั่งตามตัวนั้นก็ได้เนาะค่ะเนาะ แคปไว้จดไว้เนาะค่ะ ตีมา แต่ว่าเน้นมื้อนี้มีห้าวง มีห้าวงสำหรับตัวเน้น หรือว่าพี่น้องเอฟซีบ่มักตัวเน้น มักตัวนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ฟังจากความฝันแล้ว รู้น่าสิเป็นตัวใดจั่งซี้ก็เลือกเอาพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่เป็นแนวทางความฝัน ฝันเบิดคืนเบิดเว็น ฝันว่าเข้าทรงผี เข้าทรงผี บ่เคยฝันจักเทื่อ คนนั้นเต็มห้อง เพิ่นดีใจหลาย เพิ่นว่ามาเข้าทรง ให้เพิ่นถาม เพิ่นอยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ เพิ่นถามอิหยังจั่งซี้ เฮาก็คือพ่อใหญ่จ้ำบ้านน่ะ เพิ่นมาเข้าทรงเฮาเนาะ เพิ่นก็บอกไปเบิดเนาะค่ะ เว้าไปเบิดเลย ตอบคำถามลูกศิษย์ลูกหาได้เบิดเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นในความฝันคือจั่งเพิ่นมายืมร่างเฮา เพิ่นมาเทียมร่างเฮา มายืมร่างเฮาเป็นสื่อบอกจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ทรงผีว่าซั่น ในความฝัน บัดนี้ แม่ออกแม่หา อันลูกศิษย์ลูกหาน่ะ คือหลายโพด เพิ่นบ่อยากให้ออกซ้ำ เพิ่นอยากให้ทรงต่อไปเรื่อยๆ เพิ่นกำลังถาม กำลังต่อคิวกันมาถามหลายคนเลย เพิ่นบ่อยาก ทันได้อยากให้ออก คิดว่านอนตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงลูกสาวปลุกจั่งค่อยฮู้เมื่อเนาะค่ะ ว่าซั่นนี่ โอ้ย เพิ่นถามแต่ละอันนี่ คือมันหลายคนเนาะ คนละคำถาม คนละคำถาม เพิ่นมายืมร่างเฮาทรง แต่ว่าเฮาน่ะบ่อยากเข้าทรง เพราะว่าเฮาว่าเฮาเมื่อย เพิ่นว่าเฮาเมื่อย ก็เลยบ่อยากเข้า แต่เพิ่นก็คุมเข้า คุมเข้าให้ได้เลย เอาเฮาไปขังไว้ห้องว่างเปล่าห้องหนึ่ง คือบ่ฮู้อิหยังเลย แต่ว่าจักถามอิหยังแหน่เนาะค่ะ อันพวกแม่ออก พวก เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ ลูกศิษย์อะนะ จักถามอันใดแหน่บุ เฮาก็จำบ่ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเทียมเฮา เพิ่นแบบว่า จั่งใดล่ะ เพิ่นเว้า เพิ่นเป็นแทนโตเฮา แต่ว่าใช้ร่างเฮา แต่ว่าข้างในจิตวิญญาณเพิ่นเป็นของเพิ่นจั่งซี้นะ ก็เลยจำบ่ได้ว่าถามอิหยังแหน่ มีแต่ว่า คือจั่งมีแม่ออกผู้หนึ่งเพิ่นถามเลข เพิ่นก็เลยได้ยินแต่ว่าบอกตัวนี้ล่ะ บอกสามตัวนี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ คือจั่งเพิ่นถามเลขนี่ล่ะ คันจำได้พอคลับคล้ายคลับคลาเนาะค่ะ มักนำจั่งค่อยตามเนาะพี่น้องเนาะ ถามเรื่องนี่ล่ะ ถามหลายเรื่อง แล้วก็มันมีแบบว่า ถามเรื่องชีวิต ถามเรื่องครอบครัว ถามเรื่องอิหยังซี้หลายอย่างเนาะ ในความฝัน โอ้ย คิดว่าบ่ได้ยินคนมาปลุกนี่ บ่ทันตื่น คาเข้าทรงอยู่เนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวแซ่บๆ เนาะค่ะ พี่น้องมักนำจั่งค่อยตามเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของจันจิราเท่านั้นเด้อพี่น้อง หรือสิรับชมจันจิราเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเนาะพี่น้อง ให้โชคให้หมานนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ